สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เอก็จะมาสอนวิธีการเก็บหลอดดูดน้ำง่ายๆในช่วงสถานการณ์นี้นะคะ ปกติแล้วค่ะเวลาเราเก็บหลอดดูดน้ำค่ะ เราก็จะใช้มือเนี่ยค่ะ โง้มหลอดเข้าไปใช่ไหมคะ แล้วก็เวลาเราจะดื่มเราก็ต้องเอามือ โง้มขึ้นมาเพื่อทำการดูดนะคะ แต่ในคลิปนี้ค่ะ เอก็จะสอนวิธีการเก็บหลอดแบบที่เราไม่ต้องใช้มือสัมผัสหลอดเลยค่ะ เพื่อลดการปนเปื้อนของเชื้อโรคนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเชื้อโควิดในตอนนี้ค่ะ วิธีการก็ง่ายมากเลยค่ะ แทนที่เราจะใช้หลอด ปลายโง้มขึ้นข้างบน แล้วก็สอดปลายโง้มลงไปข้างล่างค่ะ มันก็จะเป็นสปริงในตัวค่ะ เวลาเราเปิดขึ้นมา หลอดก็จะเด้งขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยค่ะ ง่ายๆแค่นี้เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ